นี่ทำบ้านผักใหม่ ทำบ้านใหม่ให้ผักนะคะนี่ ของเก่าพังแล้ว นี่กำลังจะก่อร่าง กำลังจะทำใหม่ นะคะโครงเหล็ก คือบ้านเก่า บ้านผักเก่าก็พังนะคะ อันนี้เราก็จำเป็นต้องย้ายผัก ออกมาก่อนนะคะเพราะว่าจะทำบ้านให้ผักดูที่ว่าพริกเขียวแล้ว พริกไทยใช่ไหมเนี่ยตัวเอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอบ้านเสร็จแล้วก็ต้องเอากลับ นี่กะเพรา อันนี้ บ้านเราก็เรียกต้นกุ้ยช่ายนะเนี่ย อันนี้ทำข้าวต้มนี่ยำหอมมาก เห็นแล้วอยากกินข้าวต้มหมูเลย เดี๋ยวรอบ้านเสร็จแล้วก็จะกลับเอาไปปลูกเหมือนเดิม ไม้ไทย ไม้ใดกับทองคำ ไปนู่นไปนู่น ไปเล่นกับโอ้ย ชอบมาก อยากออกละเซน่ะ อันนี้แมวนี่ เลี้ยงไว้แต่ในบ้านนะคะห้ามออกข้างนอก
แมวเทวดา
แมวเทวดา แล้วเราก็มาปิ้งย่างข้างนอกนางก็มามอง นางก็จะมามองตรงกระจกว่าคุณแม่ทำอะไรกัน เอ้าคือออกคือถ้าเลี้ยงในบ้านแล้วก็ต้องอยู่ในบ้านเลยใช่ป่ะนาริน
ใช่ถ้าเขาเคยออกเขาก็อยากออกอีกเขาจะร้อง
แล้ว มันก็ กลัวเขาหายอะใช่ไหม
อืม
เนี่ยค่ะต้องอยู่แต่ในบ้านนะคะ คราวนี้คุณแม่ก็ออกมาติดเตา คุณลูกก็ต้อง <laughs> มายืนเฝ้าอยู่ แม่เมื่อไหร่จะเข้าบ้าน น่าสงสารไหมล่ะเธอ อามองกล้องหน่อยลูก <coughs> นะคะเดี๋ยวคุณแม่ ย่างบาร์บีคิว <laughs> พอเข้าไปนี่ก็จะแผ่นพันแข้งพันขา ไหนมาดูไหมไทยดิไหมไทยก็มาตรงนี้ ภาพจะสะท้อนหน่อยเวลาเราถ่ายตรงกระจก เนี่ยค่ะ มายืนรอแม่ เออน่าสงสาร จะกลับเมืองไทยได้ไหมเนี่ยเธอ จะทิ้งลูกไว้ได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะใส่ถ่านเต็มแล้ว
ถ้าไฟติดดีเราก็เทออก
พี่ก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะเนี่ย
หนูก็เพิ่งทำครั้งแรกค่ะพี่
อันนี้เป็นโรง บ้านเก็บฟืนนะคะ เก็บฟืน ตอนหน้าหนาว มาดูข้างในกันค่ะ อ๋อ ก็จะแค่เนี่ยค่ะ จะต้องเก็บฟืนไว้นะคะเวลา หน้าหนาว ค่าฟืนก็แพงอยู่นะคะ ที่นี่ก็ต้องซื้อ ไปเห็น เป้าอยู่ตรงหน้าประตู มาดูเสียบปลาหมึก ของคุณแม่ อันนี้ไม่ใช่คุณแม่น้ำทิพย์นะคะคุณแม่ <laughs> คุณแม่นลิน
คุณแม่แมว
อ๋อคุณแม่แมวอ่ะ
อืม
ชื่อเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ สวยไหม ในการลืมด้วย ต้องทำแบบเป็นอย่างเงี้ย ไหมล่ะ มันถึงจะได้เป็น ย่างปลาดุกนะคะ ข้าวโพดค่ะกับสุกินี่นะคะ ตัวเองดูได้หันไปมองดิ มันไอ้นี่นะมันเอียง ตอนนี้ก็กุ้งนะคะย่างกุ้ง กับปลาหมึกค่ะ ข้าวโพดก็ยังแอบอยู่ด้านข้างนี่นะคะ Es ist so, wie heißt? Wie spät es ist?